เรื่องราวของแซมสันสี่ ผู้วินิจฉัยบทที่สิบหก ข้อยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด แซมสันผู้จับสิงห์หนุ่มด้วยมือเปล่า ทุบตีชาวฟิลิสเตียด้วยสุนัขจิ้งจอกสามร้อยตัว และปราบชาวฟิลิสเตียพันคนด้วยขาตะไกรลา หายตัวไปเมื่อผมเปียสวยทั้งเจ็ดของเขาถูกโกนออก แซมสันก็กลายเป็นคนธรรมดาชาวฟิลิสเตียกักขังแซมสันไว้แทนที่จะฆ่าเขา แต่เพื่อหัวเราะเยาะเขา แซมสันล้มเหลว เขาไม่ได้ล้มเหลวเมื่อถูกโกนผม แต่เมื่อแซมสันบอกความลับของพระเจ้าแก่เดลิลา ในเวลานั้น แซมสันรู้สึกเบื่อหน่ายกับการล่อลวงอย่างต่อเนื่อง และพระวิญญาณของพระเจ้าที่สถิตกับแซมสันก็จากเขาไปเมื่อติดอยู่ในคุกของชาวฟิลิสเตีย ร่างของแซมสันถูกตรวนทองสำริดล่ามไว้ และเขาทำงานเหมือนสัตว์ต่างๆ โม่แป้งอย่างไม่รู้จบ ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นจุดจบของแซมสัน จนกระทั่งเราอ่านประโยคแห่งความหวัง ในผู้วินิจฉัยบทที่สิบหก ข้อยี่สิบสองกล่าวว่า แต่ผมที่ศีรษะของท่านก็ค่อยๆงอกขึ้นมาชาวฟิลิสเตียจับแซมสันไว้ ได้จัดงานเลี้ยงที่พระวิหาร พวกเขามีความสุข เพราะคิดว่าพระเจ้าของพวกเขาได้มอบแซมสันให้กับพวกเขาแล้ว พวกเขายังนำแซมสันออกจากคุก ให้แซมสันเล่นตลกให้พวกเขาดูเหมือนสัตว์ แซมสันต่อสู้กับความอับอาย และความลำบากใจ และให้ความบันเทิงแก่ชาวฟิลิสเตียด้วยอุบายแซมสันขอความช่วยเหลือจากคนใช้ที่พาเขาไปที่พระวิหาร ขอพาฉันให้ไปคลำเสาที่รองรับตึกนี้อยู่ ฉันจะได้พิงเสานั้น พระคัมภีร์บอกเราว่า แซมสันเป็นคนมีพละกำลังมหาศาล แต่ฉันคิดว่าเขาไม่เพียงแค่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังฉลาดมากด้วย เขาต้องขอความช่วยเหลือเช่นนั้นโดยคำนวณช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตในพระวิหาร แซมสันก็กอดเสากลางสองต้นที่รองรับพระวิหาร เขาอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ ขอประทานกำลังแก่ข้าพระองค์ครั้งนี้อีกครั้งเดียว แล้วก็โน้มตัวลงด้วยกำลังทั้งสิ้นของตน ในวันนั้น มีคนประมาณ สามพัน คนอยู่ในพระวิหารของชาวฟิลิสเตีย และทุกคนก็ตายเพราะแซมสันทำลายพระวิหาร มันเป็นเรื่องราวที่กล้าหาญ แต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าเช่นกัน เรื่องของแซมสันจบลงแบบนี้ แม้ว่าครอบครัวของแซมสันเอง หรือชาวอิสราเอลอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่แซมสันคิด แต่ผู้วินิจฉัยแซมสันจะถูกจดจำไปอีกนาน ในฐานะชายผู้ได้รับการสัมผัสจากพระวิญญาณของพระเจ้า และช่วยอิสราเอลให้รอดเป็นเวลา ยี่สิบ ปี